เงินพี่ตกอะครับ
เอ้า อุ้ย thank you มากเลยน้อง อ่ะถ้างั้น นี่ เป็นค่าตอบแทนแล้วกันอ่ะพี่ให้
ผมรับไว้ไม่ได้หรอกครับ
เอ้าทำไมอ่ะ รับมาดิ
ไม่เป็นไรครับ คือ แม่ผมสอนไว้ว่า อะไรที่ไม่ใช่ของเราเราไม่ควรเอาเป็นของตัวเองครับ
นี่แม่สอนมาดีเนี่ยอ่ะไม่เอาก็ไม่เป็นไร ถ้างั้นนี้แล้วกัน ถ้าน้องมีอะไรให้พี่ช่วยเนี่ยบอกได้เลยนะ
จริงเหรอครับ
อืมจริงสิ
งั้น พี่ช่วยเฝ้าร้านผมให้หน่อยได้ไหมครับผมจะเอาข้าวไปให้พี่ชาย
เออได้สิน้องว่าแต่ไปนานไหมเนี่ย
ไม่นานครับ อันนี้ครับหมวกผมให้ยืมครับเดี๋ยวร้อน
อ่ะโอเคน้องแล้วทำไมต้องเอาข้าวไปให้พี่ชายพี่ชายไม่สบายเหรอ
ใช่ครับ
โอเคงั้นรีบไปรีบมาแล้วกันนะ
ครับผม
โอ้ ขายของเยอะเหมือนกันนะเนี่ย สับปะรดอีกแล้ว
เฮ้ยซัน ซันจริงๆด้วยอ่ะ
วิว
ไม่คิดเลยเนี่ยว่าจะเจอซันที่เนี่ย
อืม ก็ตั้งแต่เลิกกันอะ
ซันก็พูดไป แต่จะว่าไปเนี่ย เราก็เลิกกันไปตั้งนานแล้วนะ ไม่คิดว่าชีวิตซันจะตกต่ำถึงขั้นมาขายผลไม้ข้างทางอยู่แบบเนี้ย รู้ถึงไหนไอถึงนั่นเลยนะซัน
นี่วิว ทำไมต้องพูดจาแบบนี้ด้วยฮะ
วิวก็พูดตามสิ่งที่วิวเห็นนั่นแหละซัน ไหนๆก็เจอแฟนเก่าทั้งทีละ เดี๋ยวช่วยอุดหนุนแล้วกันนะ เอาเป็น แตงโมแล้วก็กล้วยหวีหนึ่งแล้วกัน
นี่วิว นิสัยของวิวยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะไอ้นิสัยชอบดูถูกคนอื่นเนี่ยเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นเนาะ
งั้น วิวเปลี่ยนใจดีกว่า วิวไม่เอาของแล้ว ดูแล้ววิวกลัวท้องเสีย เป็นให้เงินสดแทนแล้วกันนะ
เงินเนี้ย วิวเก็บไว้เถอะนะ คือซันเนี่ยไม่ใช่ขอทานนะ ไม่ได้ขอใครฟรีๆเข้าใจปะ
ตามใจแล้วกัน แต่วิวอ่ะจะบอกอะไรซันให้นะ ว่าศักดิ์ศรีเนี่ย มันกินไม่ได้หรอก
นี่ พูดจบหรือยังฮะ ถ้าพูดจบแล้วเนี่ยก็เชิญ ของพวกเนี้ย ซันจะขายคนอื่นเข้าใจปะ
จนแล้วยังหยิ่งอีกเนาะ ขายดีๆแล้วกัน
ฟิล ไอคนนี้มันเป็นใครอะวิว ฮะ
ซัน
ถามเนี่ย
ซันจะเสียงดังทำไมปล่อยวิว
เฮ้ยก็ถามอยู่นี่คนนี้เป็นใคร
ปล่อย คนเนี้ย พี่เจมส์ แฟนใหม่ของวิวเอง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะวิวเฮ้ยแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะ วิวกับซันอะเรายังไม่เลิกกันเลยนะทำแบบนี้ได้ไงอะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วอะเนาะ เราเลิกกันนะซัน
เฮ้ย วิว ทำแบบนี้มันไม่ถูกนะ และอีกอย่างหนึ่งอะ วันเนี้ย มันเป็นวันครบรอบของเรานะ เนี่ย ซันอุตส่าห์ทำของขวัญมาให้อ่ะ แล้วแล้วนี่มันคืออะไรอะวิวเนี่ย
นี่เหรอของขวัญ ซัน ไม่ได้ไหม กระจอกอะ ซันมีปัญญาซื้อแหวนเพชรแบบเนี้ย แบบที่พี่เจมส์เขาทำให้วิวได้ไหม ถ้าไม่ได้อ่ะ ก็เงียบไปเลย
เฮ้ยวิว แล้วมันเกี่ยวอะไรกันวะ ก็ซันบอกแล้วซันสัญญาแล้ว ว่าถ้าซันเรียนจบเมื่อไหร่ซันทำงานเมื่อไหร่เนี่ย วิวอยากได้อะไรเนี่ยซันจะซื้อให้หมดเลยไง
ซัน ซันจะบ้าหรือเปล่าอ่ะ กว่าซันจะเรียนจบกว่าซันจะหางานทำได้อ่ะ วิวไม่ต้องกินแก่ไปก่อนเนาะ ซันใช้หัวคิดหน่อยดิ
เฮ้ย แต่มันไม่ได้ปะวะ
วิวไม่สนน่ะ เราเลิกกันนะซัน ไปกันเถอะค่ะพี่เจมส์
จนอ่ะก็เจ็บกะลาหัวเลยนะ ไอ้หน้าอ่อน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำแบบนี้ไม่ได้นะ
ตอนนี้อาการของคนไข้ พ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ แต่ข่าวร้ายก็คือ คนไข้ อาจจะสูญเสียการมองเห็น เนื่องจากสมองถูกกระทบกระเทือนอย่างหนัก เสียใจด้วยนะคะ
พี่ครับ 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 พี่ครับ
น้องมาเหรอ
ครับ ขอบคุณพี่มากเลยนะครับที่เฝ้าร้านให้ผม
เอ้ยไม่เป็นไร อ่านี่น้อง พี่คือหมวกให้ อืม ถ้างั้นไม่มีอะไรแล้วพี่ขอตัวก่อนนะ
อ่าครับ
แล้วก็เอางี้แล้วกัน ไม่รับตังค์ก็พี่ซื้อของน้องแล้วกันอันนี้ร้อยหนึ่ง เอากล้วยแค่หวีเดียวพอ ไปก่อนนะน้อง
ครับ
อ่ะเปิ้ล ค่อยๆเดินนะ มามาอันนี้ก่อนมานั่งตรงนี้ก่อนเห็นไหมนี่บันไดนะ อ่ะอ่ะ โอเคอ่ะนั่งหนึ่งสองสามอ่ะนั่ง เฮ้ยเก่งมาก
ขอบคุณค่ะ จริงๆแล้วอ่ะเปิ้ลก็เดินเองได้นะซัน
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกเรื่องแค่นี้เอง
อ่ะ ซันดื่มน้ำก่อนนะ
ขอบคุณนะครับ นี่เปิ้ล วันนี้ซันดูพยากรณ์อากาศมานะวันนี้อากาศดีมากเลยนะเห็นไหมไม่ร้อนเลย ซันน่ารักไหมล่ะ
น่ารักสิคะ
นี่เปิ้ล ถ้าซันน่ารักอ่ะก็ รักซันมากๆนะเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วค่ะ
เออเปิ้ล คือพอดีวันนี้ซันว่าจะไปซื้อแอร์สักตัว ซื้อให้เปิ้ลอ่ะ เปิ้ลจะได้นั่งเล่นข้างล่างได้ไงจะได้ไม่ร้อน
ไม่เอาดีกว่าซันคือมันเปลืองเงินเปล่าๆ
โอ้ย แค่นี้เองไม่เปลืองหรอกนะเปิ้ลจะได้ไม่ร้อนไงโอเคไหม
ก็ได้ค่ะ แต่ว่าเลือกรุ่นที่มันราคาไม่แพงนะ
จ้า <laughs> ถ้างั้น เดี๋ยวเราไปที่ร้านกันดีกว่าเนาะซันอยากเสียเงินแล้ววะ
<laughs> ค่ะ
งั้นมา อ่ะเดี๋ยวค่อยๆไปนะอ่ะจับไว้ เอ๊บหนึ่งสองสามอึ๊บ
เดี๋ยวนะคะ
อ่ะได้ไหมหนึ่งสองสามอึ๊บมา ไฮยะ มา ไหนว่าเอ้ยรถจอดอยู่ทางนู้นนี่ค่อยๆค่อยๆเดินค่อยๆเดินมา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  มาเดี๋ยวค่อยๆเดินนะ ทางนี้นี่ซันเจอแอร์แล้ว
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า ร้านเอ
สวัสดีครับ
วี Plus ยินดีต้อนรับนะคะ
<laughs> ครับสวัสดีครับ
ลูกค้าสนใจดูสินค้าประเภทไหนดีคะ
เอ่อผมจะดูเป็นแอร์นะครับพอดีว่าจะไปไว้ในห้องนั่งเล่นเนี่ยมีแนะนำไหมครับ
มีค่ะ เป็นรุ่นนี้เลยค่ะลูกค้า เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของทางร้าน
อืมถ้างั้น ผมเอาเป็น ตัวนี้แล้วกันครับ ตัวนี้ครับ
เป็นรุ่นนี้นะคะ
ครับ
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวดิฉันเข้าไปทำเรื่องให้สักครู่นะคะ
ขอบคุณครับ
เชิญลูกค้าเดินดูได้ตามสบายเลยนะคะ
ครับ มีเครื่องดูดฝุ่นด้วยซื้อเพิ่มดีไหม
ซัน
วิว
เจอกันอีกแล้วนะเนี่ย แล้ววันนี้มาซื้ออะไรอ่ะ
อ๋อ มาซื้อแอร์
ตายแล้ว นี่ วิวไม่อยากจะรู้เลยนะ ว่าคนที่ขายผลไม้ข้างทางแบบซันเนี่ย จะมาใช้แอร์กับเขาด้วยอ่ะ แล้ว นี่ผ่อนกี่ปีเหรอจ๊ะ
วิว ทำไมพูดแบบนั้นน่ะ เออผมขอโทษแทนแฟนผมด้วยนะครับ
เดนเนียลจะไปขอโทษมันทำไม
เออ ซันคะ
หึ
ใครเหรอคะ ทำไม เขารู้จักซันด้วยอะคะ
อ๋อ เพื่อนเก่าอ่ะ ไม่มีอะไรหรอก งั้นเราไปตรงนี้ก่อนนะมา
ฉันชื่อวิวนะคะ เป็นเพื่อนของซันเขานะคะ
อ๋อ
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
ค่ะ ส่วนฉันเปิ้ลค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
มัน
นี่ คุณเปิ้ลตาบอดเหรอคะ ซัน เดี๋ยวนี้ชอบแนวนี่หรอ โห มีแฟนทั้งทีทำไมถึงไม่หาให้มันดีๆแบบนี้หน่อยอะ
นี่วิว พูดจาเกินไปปะให้เกียรติบ้างดิ
แล้วนี่วิวพูดอะไรผิดตรงไหนอะ วิวก็พูดตามสิ่งที่วิวเห็นนี่แหละ ชีวิตของเราสองคนเนี่ย มันอยู่กันคนละโลกเลยเนาะ วิวกับแดเนียลเนี่ย ทำงานกันอยู่ที่บริษัท bangrak เงินเดือนในแต่ละเดือนเนี่ย ไม่น้อยเลยนะ แล้วแดเนียลเนี่ย อีกไม่กี่ปีอ่ะ เขาก็จะก้าวหน้าในเรื่องการงาน จะได้เลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการ แล้วดูซันดิ มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันกับเขาบ้างหรอ
วิว พอสักทีได้แล้ว ขอโทษคุณซันกับคุณเปิ้ลเขาดี
ไม่
ขออนุญาตนะคะ เอ่อบิลของคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าจะมีสินค้าเป็นแอร์หนึ่งเครื่องนะคะ แล้วก็ทีวีอีกหนึ่งเครื่องค่ะ
ครับ
งั้นเดี๋ยวรบกวนคุณลูกค้าที่เคาน์เตอร์ด้านในเลยนะคะ จะได้เช็คสินค้าค่ะ
โอเคครับ
เชิญด้านในเลยค่ะ
นี่เปิ้ลเดี๋ยวผมมานะรอตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวผมไปรับโทรศัพท์ก่อนนะ เดี๋ยวผมมา
อืม
ทำไมคุณต้องทำอย่างนี้ยคะ
วิวคุณทำอะไรเนี่ยเปิ้ลเปิ้ลไม่ต้องมองเดี๋ยวผมเก็บให้ นี่ ทำแบบนี้ทำไมเนี่ยฮะ เปิ้ล คุณเจ็บตรงไหนหรือเปล่าเนี่ยฮะ
มันไม่เป็นไรค่ะ
นี่ ทำแบบนี้ทำไม ขอโทษเปิ้ลเขาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ฉันทำอะไร แฟนนายเนี่ยตาบอดแล้วก็ซุ่มซ่ามลงลงไปเองต่างหาก
เฮ้ยนี่จะโกหกอีกเหรอเมื่อกี้ผมก็เห็น คุณขอโทษมาเลยนะไม่งั้นเนี่ยคุณได้เห็นดีแน่
ฉันไม่ขอโทษ
เออซัน มันบอกแล้วไงว่ามันไม่เป็นอะไรอย่าให้มีเรื่องมีราวกันเลยนะ
นี่เปิ้ล เปิ้ลจะไปปกป้องมันทำไมฮะ วิว ขอโทษเดี๋ยวนี้ ก่อนที่ผมเนี่ยจะโกรธ
ทำไม ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย ฉันไม่ขอโทษ
นี่ผมถามจริง คุณพูดไม่รู้เรื่องหรือไง ผมบอกให้คุณขอโทษ
ปกป้องกันจริงๆเลยนะ อีตาบอดกับไอยาจก คู่สร้างคู่สมกันจริงๆเลยอ่ะ
เฮ้ยนี่
วิวพอสักทีได้ไหม
นี่จะห้ามอะไรนักหนาเนี่ยคะ ฉันไม่มีวันที่จะลดตัวลงไปขอโทษคนอย่างพวกมันสองคนหรอก
เออ คุณเปิ้ลครับคุณซันครับ ผมต้องขอโทษจริงๆนะครับ
นี่
ถ้าเกิดมีอะไรให้ผมเนี่ยชดใช้ได้บอกผมได้นะครับ
คุณเป็นบ้าอะไรเนี่ยคะ ไปก้มหัวยกมือไหว้มันสองคนทำไม มันสองคนเนี่ยอยู่คนละชั้นกับเราสองคนเลยนะ
คุณน่ะ พอได้แล้ว คุณรู้อะไรไหม คุณซันน่ะคือประธานคนใหม่ของบริษัทเรา เขาเพิ่งเทคโอเวอร์บริษัทที่เราทำงานอยู่ คุณรู้ไว้ซะ
ไม่จริงอ่ะ คุณพูดบ้าอะไร คนอย่างซันเนี่ยนะ เป็นพ่อค้าขายผลไม้อยู่ข้างถนน จะมีปัญญาที่ไหนมาเทคโอเวอร์บริษัทเราฮะ คุณอย่ามาหลอกฉันเลย
คุณเนี่ยมันเกินเยียวยาจริงเลยนะ คุณเห็นผมโทรศัพท์เมื่อกี้ป่ะ คุณรู้ไหมผมคุยกับใคร ผมคุยกับคุณชัย คุณลองเช็คไลน์กลุ่มดูสิ ว่าคุณซันนะ เขาเป็นประธานบริษัทของเราจริงไหมเช็คสิ
คุณเปิ้ลคะ วิวต้องขอโทษคุณเปิ้ลด้วยนะคะ คือ วิวไม่รู้วิวไม่ได้ตั้งใจอะค่ะคุณเปิ้ล
ไม่ตั้งใจ ไม่ตั้งใจเหรอวิว คุณอยากให้เปิ้ลกับผมยกโทษให้ใช่ไหม ได้ กราบเท้าของเปิ้ลสิ
ซันอย่าให้ต้องถึงขนาดนั้นเลยนะ
นี่เปิ้ลฟังผมให้ดีนะ คนแบบนี้ต้องเจอแบบนี้แหละ เอาไง ผมเนี่ยเป็นประธานคนใหม่ และตำแหน่งของผมเนี่ยมี ซี อี โอ ด้วยคุณจะเอาไงฮะ คุณจะกราบเท้าดีหรือจะให้ผมเนี่ยไล่คุณออก คิดดู
อุ๊ย ไม่ต้องกราบหรอกค่ะ คุณลุกขึ้นมาเถอะค่ะ
นี่คุณวิว คุณกลับไปยืนที่ของคุณเลย คนอย่างคุณเนี่ย ถ้ามันไม่ถึงที่สุดเนี่ย คุณคงไม่ทำหรอกนะ เอางี้แล้วกัน ผมตัดสินใจแล้ว ผมขอไล่คุณออก
ซัน วิวขอโทษนะซัน คือ วิวบอกแล้ววิวไม่ได้ตั้งใจอ่ะ ซันให้โอกาสวิวนะ วิวจะไม่ทำแบบนี้อีกเลยนะซันนะวิวขอโทษ
หยุดได้เลยวิว ผมไม่เชื่อคำพูดอะไรของคุณทั้งนั้นแหละ ผมว่านะเอาเวลาที่คุณมาอ้อนวอนผมกับคุณเปิ้ลเนี่ย ไปหาที่สมัครใหม่ดีกว่านะ ผมขอตัวก่อนนะ ไปเถอะเปิ้ล
โอ๊ย อะไรวะเนี่ย ขายหน้าชาวบ้านเลย แล้วนี่ก็ยืนโป้อยู่ได้ แทนที่จะช่วยฉันพูดอะไรบ้างเนี่ยฮะเห็นไหมว่าฉันโดนไล่ออกเนี่ยคุณเห็นไหมคะไอ้ผัวเฮงซวยไอ้
ผัวเฮงซวยเหรอ ใช่ ถ้าเกิดผมผัวเฮงซวยอะ คุณกับผมอะ ก็เลิกกันนะ เพราะว่าผมเนี่ยคงซวยจริงๆที่เอาผู้หญิงอย่างคุณเนี่ย มาเป็นแฟนบาย
ไอ้ ไอ้พี่แดเนียลกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะพี่แดเนียลแกแกจะเลิกกับฉันไม่ได้นะ